ปังจีนดังเวอร์ในออสเตรเลียนะคะ มาพบกับขนมปัง Breadtop ค่ะ เบเกอรี่เจ้าดังที่ใครๆก็รู้จักในออสซี่นะคะ อีกหนึ่งแบรนด์ค่ะ นั่นก็คือ Breadtop ขนมปังเนื้อนุ่ม ยัดไส้จุกๆ ทั้งไส้กรอก ทั้ง pork bun ทั้งซีฟู้ด สไตล์ Asian ทั้งนั้นเลยนะคะ ทั้งคาวทั้งหวานนะคะ ไส้ครีม ไส้ถั่วหน้าพิซซ่า หน้าหมูหยองนะคะ แบบ roll แบบ bun มีทุกสไตล์ให้เลือกสรรเลยนะคะ อันนี้หน้าซีฟู้ดเบอร์เกอร์เด็กเบอร์เกอร์ไก่เบอร์เกอร์หมูโดนัท มีหมดทุกรสเลยนะคะ ทั้งหวานทั้งคาวค่ะ ทางฝั่งนี้จะเป็นเค้ก bun sponge คัพเค้กนะคะ เค้กเนยสดที่นี่ขอบอกว่าหอมไม่แพ้ที่ใดในโลกเลยนะคะสำหรับร้านเบเกอรี่นะคะ แยมโรลไส้ครีมจุกๆ นี่เค้กค่ะมาใหม่นะคะ มีเค้กวันเกิดที่เพิ่งนำเสนอน่ารักน่ากินฟินๆทีเดียว มาที่นี่ Breadtop ครบจบที่เดียวจ้า ถูกใจเด็กๆกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเด็กและผู้ใหญ่นะคะ อิ่มกันจุกๆนะคะ ดูสิคะทั้งโรทั้งกล่องมีมากมายให้เลือก self-service กันนะคะทุกคนต้องขอตัวไปจ่ายตังกันก่อนค่ะ มาแชร์ร้านขนมปังอร่อยๆในออสซี่นะคะ ผ่านแวะมาทาง city ก็แวะมากันที่ Breadtop นะคะ ขนมปังค่ะ ขนมปังจีนค่ะ อร่อยมากๆ confirm ค่ะ อย่างไรก็ดี enjoy eating กันแล้ว ยังไงก็ขอฝากให้เพื่อนๆ ฝากกด subscribe ให้รายการพิมมี่พาเพลิน Channel ด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ อย่าลืมปังจีนดังเวอร์ในออสซี่กับ Breadtop นะคะ